นายลือกิจเพชรบดี นายกเทศมนตรีตำบลสำโรงเหนือ จังหวัดสมุทรปราการ จัดขบวนแห่เทียนจำนำพรรษา โดยมีหน่วยงานภาคเอกชนและภาครัฐ เข้าร่วมพิธีแห่เทียนเข้าพรรษาประกอบด้วย รถแห่เทียนพรรษาห้างสรรพสินค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง สถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือ โรงเรียนมัธยมด่านสำโรง โรงเรียนวัดด่านสำโรง กลุ่มชุมชนสัมพันธ์ และคณะแม่ค้าประชาชนชุมชนเบญจพล เข้าร่วมพิธีแห่เทียนจำนำพรรษา เพื่อนำไปถวายแด่วัดด่านสำโรง ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยบรรยากาศในพิธีขบวนแห่เทียนพรรษาในปีนี้ ได้รับความสนใจจากประชาชนที่อาศัยอยู่ตลอดทั้งสองเส้นทาง โดยเฉพาะวงกลองยาวและวงดุริยางค์ที่บรรเลงเพลงประกอบซึ่งเป็นตัวสร้างจุดสนใจและสร้างบรรยากาศให้กับประชาชนและนักเรียนที่เข้าร่วมขบวนมีความสนุกสนานไปตลอดทั้งเส้นทางได้เป็นอย่างดี นายลือกิจเพชรบดีกล่าวว่านอกจากการแห่เทียนจำนำพรรษาไปถวายตามวัดต่างๆ เพื่อสืบทอดประเพณีทางพระพุทธศาสนาแล้ว ยังได้จัดคณะผ้าป่าที่ทางหน่วยงานองค์กร โรงเรียนและชุมชนต่างๆ ได้นำมาร่วมพิธีถวายแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อเป็นการร่วมกันทำบุญบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไป สำนักข่าว PNN News รายงาน